นี่คือบ้านของเรานะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวหนูจะพาไปดูเองค่ะว่าชั้นบนของหนูมีอะไรบ้าง เอามาหาของก่อน เอาเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ใช่ แป๊บนึงนะคะ นี่จ้า ดึงดึง เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป
หาไม่เจอหล่นไปข้างล่างเมื่อกี้เปล่า
โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ต่อไป ดึงดึงดึง อันนี้ไม่ใช่บ้านเราแน่นอน นอนหลับสบายด้วยสิ ทุกคนดูสิบ้านหรูมากเลย หรูแบบหรูอ่ะขอขโมยสักชิ้นสองชิ้น ไปได้ไหมอ่ะ ร้านเครื่องสำอางไม่ขาย
ใช่ของเพื่อนเธอ ก็บอกว่ารูปร่างเราใช่ปัญหาเหมือนกัน
ต้องใส่
มั่นใจตัวเอง
อาจจะอยู่ข้างบนมั้ง บ้านของเราก็เสร็จแล้วหลังช่องเหมือนกันนะเนี่ย ไปดูที่ร้านเครื่องสำอาง เครื่องสำอางอะค่ะ ไม่มีร้านเครื่องสำอาง แง่ ไปดูที่ห้างก็ได้ นี่ไงด้วย ไปทุกคนไปดูที่ห้างกันดีกว่า แงะจึงแงะจึงแงะจึงเอา โอเคเข้ามาชั้นแรกก็เจอ ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะ แม่คะวันนี้เราจะมาซูเปอร์มาร์เก็ตกันใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะ แต่แม่จะรถเข็นให้ อย่าพูดถึงเลยค่ะ ไม่มีเลย แต่เปิดดู ไม่มี มีแต่กระติกน้ำอ่ะ ไม่มีอ่ะทุกคน โอ้ my god ใครจะไปคิดว่าผมจะรอด แล้วก็ปล่อยรถเข็นไว้เลยตรงนั้นแหละ ไปที่อื่นกันต่อดีกว่า ไม่อยากเสียเวลากับที่นี่เลย ไม่อยากเสียเวลาอยู่นะ รันต่อไป รันต่อไป ชั้นสอง เป๋าเงินมีอะไรเปล่านี่ มีชุดด้วย ชั้นนี้นะคะก็จะให้ครอบครัว นี้ไปด้วยกันนะครับ ยังไม่หมด แม่เองด้วยมาแต่นั่งเล่นอะไรอยู่เนี่ย นี่ก็ใช่ค่ะ ได้อยู่ข้าวแล้วอ่ะ ไปดูกันเลยร้านเสื้อผ้าไม่น่ามีเท่าไหร่ละ แม่ค่ะหนูอยากได้เสื้อผ้างั้นเราเข้าไปข้างในกันเถอะ
Wow, guys, so many games to play. What's this button for?
ใครไม่เอาจ้ะขอโทษด้วย Wanna be quiet โอ้บีกอง ร้านหรูจังเดี๋ยวแม่ช้อปปิ้งแป๊บเดียว ไม่เอาหนูตามไปด้วยอ้าย น่ารักดีนะ เอาชุดนี้ไหมลูกไม่เอา เอาไว้เผื่อเล่นทะเล หนูไม่ใส่แน่โอ้ ใส่เถอะจ้ะ ได้เสื้อผ้ากันแล้วไป ไปค่ะ
วินวินวอไทยแลนด์โอท็อปจูเนียร์นี่คือรายการแรกและรายการเดียวในประเทศไทย
ชั้นนี้ก็ไม่มีชั้นนั้นก็ไม่ถูก บน Getting even know what is right. สุกุชานสุกุชาน โอ้ย like a bar, like a bar จุกจุกจุกติ๊ก
ทุกครั้งที่ต้องมุ่งไปข้างหน้า
like a
ไม่ว่าจะเป็นกำลังส่งหรือแรงขับที่
สุกุชาน สุกุชาน โอเคตัง เราไปร้านนี้กันดีเราว่าเราเข้าร้านอาหารกันก่อนดีกว่า ร้านนี้เจดีมีไอโบลินด้วยนะ
ทุกครั้งที่ต้องมุ่งไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นกำลังส่งหรือแรงขับที่ส่ง
นั่งรถยนต์แต่ฉันไม่นั่ง
ล้วนมาจากสิ่งเดียว
เชฟมิชลิน มาทำกับข้าวให้เลยนะเนี่ย เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ มากันกี่ท่านคะ 3 ท่านค่ะ อม3ท่านเหมือนจะไม่มีตัวว่างนะคะ เหมือนจะไม่มีเก้าอี้นะคะ งั้นเดี๋ยวปรับเป็น ลูกนั่งกับพ่อ เดี๋ยวฉันนั่งกับลูกเองคุณไปนั่งคนเดียวเถอะ โอเค ลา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  เฮมิสเล
นี่กาแฟใครล่ะ ฮะ
La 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 la.
ไม่มีอะไรกินเลย
นี่นะ แกะเลยไหม
โอเค
เขาแกะเองเลยให้ยาแกะ
แยกแกะ
อืม
เราก็จิ้งกันดีกว่าค่ะมันโค้งมาก
รถชนอย่างรุนแรง
ไม่ต้องห่วงค่ะรถชนแค่รถชนกระบะพังพังจบเนาะ สรุปไม่มีหรอก
คุณพอลลี่รถชนอย่างรุนแรง
พอดีรถฉันไม่ชนแต่ฉันไม่ได้ขับ
เก็บไปนี่ก่อนเดี๋ยวก็แกะ
โอเค เนี่ยอะไรดำๆอ่ะ
สร้างมัน พี่ไม่กินเลยนะ เอ้ย เอาเลยไหม
เอาไหม
ไหนเนี่ย
ไม่เอา
สดๆร้อนๆเพิ่งจะมาถึง
อะไร ขอตังค์
ตัวเดี๋ยวลืม ย่าใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เออใส่ตู้เย็นนะ
เอาตังค์ไปเลยไหม
อะไร
ไม่เป็นไร
เท่าไหร่330
330
อะไร
เดี๋ยวถ้ายาอยากกินก็ฝากหนูได้ อยากกินเมื่อไหร่ก็บอกนะ
ใครไม่ของ
เจ๊แม่เอาตังค์เลยเจ๊แม่เอา
เป็น500อ่ะ
ให้กันก่อน เอาเจ๊แม่เอา
จ้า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  เอาบ้านนู้นก็ยายแมว
ไหน
ฝั่งนู้นตายละ
แล้วก็
มีคนมาทอน
ไม่ต้องนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาทอนนะ หรือว่าย่าเอาไว้ก่อนก็ได้
นี่ก็เอาให้นะ
เออ
เอิม
แต่ตู้เย็นให้เลย
อะไร
ใครอ่ะ
ของที่
ใครนะ
ของ ที่ของ
ใคร
อ๋ออยู่นี่หาตั้งนาน
อะไรที่เราสั่ง ไม่กิน
ที่สอง
โอ้ยหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะตามมานะแล้วเราจะเอากินไหม
ไม่รู้ได้เอาทุกลังแล้วเนี่ยถามเนี่ย
อืม
มาเป็น
เขาตามแก
เออ
อ่า
เขาจะเข้าว่า
พี่โจเป็น
ที่ไทยเลย
ใครเขาก็สองคนแล้ว เขา10 คนเนาะ
เออให้มันพัดถูกด้วยเดี๋ยวมาไปนะ
ไม่ได้ขึ้นบันไดแต่ขึ้นลิฟต์ ร้านตัดผม ดีเหมือนกันลูกสาวจะไปตัดผม ต้องมาอะไรเนี่ย
มาออก
อีหยังอีหยัง
บีก็สวย
ไม่เหมือนนะ
แบบสไตล์ใหม่ให้ตัวคุณเอง
สวยมันก็ตัวเต็งเหมือนกัน
ว้าว น่ารัก ผู้สาวคนนี้ วันนี้ฉันอยากทำผม ฉันอยากลอง เชิญครับเชิญค่ะ นั่งกันรออยู่ตรงนี้ได้ไหม ได้ค่ะ พอ อะไรหนูไม่อยากลองนี่เลย นั่นน่ะ
แต่รักไหมทุกคนนะ
ไปบวชนี่ไง นี่เงินนี่ไง
เนี่ย
มาสระผมค่ะ
จะพาก็สวยนะ
สวยมากๆเลยค่ะ มาเลยค่ะ
คุณอ้วนเนี่ยก็ไม่ได้นะ
<laughs> เสร็จแล้ว ดูคุณหญิงดูสวยมากๆ แค่นะคะ ไปละบาย จบ